ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ช่วงเช้าๆนะครับ ก็ได้นำเสนอสิ่งดีๆให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน นะครับคนอื่นก็สุดาฟาร์มก็จะรีวิว ในสวนนะครับในส่วนที่เป็นประโยชน์ให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่อง การขยายแหนแดง แบบไหนนะครับให้อยู่ในสวนเรามีตลอดนะครับ เพราะว่าผมเคยทำมาประมาณ ห้าปีหกปีนะครับ พอถึงฤดูแล้งแหนแดงก็ขาดช่วง พอถึงเริ่มเข้าฤดูฝน เราก็ต้องไปซื้อแหนแดงมา หรือไปขอเพื่อนมา ทีนี้ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับเพิ่งทดลองใช้ได้สองปีได้ผลนะครับ ในสวนเราจะมีแหนแดงตลอด นะครับ หากว่าเราทำแบบนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูว่าทำแบบไหนนะครับ นี่แหละครับแหนแดงที่สุดาฟาร์มได้ขยายนะครับ เอาไว้ในสวนเพื่อใช้เป็นอาหารปลาและในนาข้าวนะครับพี่น้อง หากว่าทำอย่างนี้นะครับเราก็ไม่มั่นคงไม่ถาวรนะครับ สักวันหนึ่งนะครับ เขาจะตาย ทีนี้เรามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ให้แหนแดงอยู่กับเราได้นานโดยเราไม่ต้องไป ขอจากเพื่อนหรือไปหาซื้อที่อื่นนะครับ ผมไปซื้อที่วิไลเกษตรทุกปี นะครับเปลืองค่ารถไป นะครับก็เลยคิดได้ว่าทำแบบนี้ได้ผลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ในส่วนของ สุดาฟาร์มนะครับ ผมใช้เทคนิควิธีการแบบนี้นะครับ ผมซื้ออ่างมานะครับก็เป็นอ่างที่เขาทำด้วยล้อรถยนต์นะครับ ผมก็เอาน้ำผสมกับปุ๋ย นะครับพี่น้อง เหตุผลที่ผมทำอย่างนี้นะครับ ในสวนเราจะมีแหนแดงตลอด คำว่ามีแหนแดงตลอดหมายความว่าเรามีแหนแดง สำหรับไว้ขยายพันธุ์เองนะครับ โดยไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใคร หากว่าทำไว้ในอ่างอย่างนี้นะครับ ผมจะแนะนำ ไม่ควรต่ำกว่าสามอ่างนะครับพี่น้องหากว่าอ่างนี้มีปัญหาหรือว่าใกล้จะตายเราก็ดูสาเหตุนะครับว่ามันเป็นกับน้ำไหมหรือว่า มันเป็นกับปุ๋ยนะครับ บางที ปุ๋ยมันกินปุ๋ยหมดมันก็ ไม่สวยเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับ ทีนี้เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าในอ่างเป็นไปไม่ได้นะครับที่ในอ่างมันตายพร้อมกันนะครับ มันจะต้องมีอ่างใดอ่างหนึ่งตายเหมือนกับอ่างนี้นะครับเคยตายครั้งหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวนี้เขาฟื้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้เปลี่ยนน้ำใหม่ หากว่ามันเต็มนะครับ เต็มหากว่ามันเต็มเรามีต้นไม้นะครับ นี่นะครับเราเรามีต้นไม้ มีต้นไม้เราก็เอามาใส่ต้นไม้นะครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆเพื่อ ให้ต้นไม้เราสวยนะครับ พี่น้อง หากว่าเราขยายตัวนี้นะครับอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำเราเราก็เอาให้ปลาเขาเริ่มมากินแล้วนะครับ เราเอาออกลักษณะนี้นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้แหนแดงเขาขยายตัวนะครับ แหนแดงเขาขยาย หรือหาว่าอยู่ใกล้ที่นานะครับ นี่นะครับหาว่าอยู่ อยู่ใกล้ที่นาเราก็ตักไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ขยายไม่เกินสองวันนะครับสามวันก็เต็มใหม่เต็มอีก นี่นะครับเราก็ไปปล่อยในที่นาของเรานะครับนาอินทรีย์ ที่นาเราก็ปล่อยไปเพิ่มเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมปล่อยเพิ่มเรื่อยๆนะครับ นี่เขาก็เริ่มเป็นแล้วนะครับพี่น้องดูได้นะครับ แหนแดงนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับเราก็ปล่อยไว้ทิ้งในที่นานะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆจนมันเต็ม จนถึงนามันเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้อง หรือหากว่า ในที่นาเรามีเยอะแล้วนะครับ เราก็ทำ แหนแดงหมักนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมทำไว้ในที่นานะครับในที่สวนของเรา ซึ่งสวนสุดาฟาร์มมีทั้งไม้ผลแล้วก็มีทั้ง ข้าว กล้วยทุเรียนนะครับผมพยายามเอามาปลูกให้พี่น้องได้เรียนรู้ทุกอย่าง นี่แหละครับพี่น้อง ดูได้นะครับอันนี้เป็นสตอ ผมฉีดเมื่อคืนนะครับยอดออกมา นี่แหละครับพี่น้อง เราทำถังขนาดนี้นะครับ แหนแดงเอามาหมัก ขนาดสองร้อยลิตรใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ เดี๋ยวนี้ยั่งยืน สามารถที่จะเปลี่ยนแหนแดงมาเป็นปุ๋ยน้ำ นะครับ สำหรับใช้ ในนาข้าวใช้กับพืชผักสวนครัวนะครับได้ผล นะครับพี่น้อง โดยเฉพาะในนาข้าวนะครับ เราเปิด นี่แหละครับเราก็มีช่องทางเราเปิดนะครับ ก็อย่าลืมทำก๊อกไว้ด้วย นะครับพี่น้องเพื่อสะดวกในการใช้ นี่แหละครับ เวลาเราต้องการใช้เราก็เปิดใช้นะครับ เป็นน้ำหมักแหนแดง นะครับ ในสวนเราได้ใช้ตลอด ไม่ขาด ไม่เหลือ นะครับเรามาแปรรูปเป็นน้ำหมักได้ นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เราเอาก็เอามาใส่นาข้าวของเราครับเราก็เอามาใช้ในนาข้าวของเรานะครับ เราหมุนเวียนกันไปอย่างนี้นะครับพี่น้อง ก็ดูได้นะครับเป็นข้าวของสุดาฟาร์มนะครับผมภาคภูมิใจมากนะครับผมเป็นเกษตรกรน้อยๆคนหนึ่งนะครับซึ่งพยายามที่จะใช้ และก็บูรณาการของในสวนให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ไม่ต้องรบกวนวัสดุข้างนอกนะครับ ก็พี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ